สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้พาไปชมอาคารแห่งประวัติศาสตร์อีกหลังหนึ่งค่ะ ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในกรุงโตเกียว อาคารหลังนี้นะคะ เป็นอาคารที่อยู่ในสวน สาธารณะ ชินจูกุค่ะ ที่มองเห็นอยู่นี้นะคะ ชื่อเรียกว่า kyu Goryo Tei หรือที่อีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ศาลาไต้หวันค่ะ มีประวัติโดยย่อนะคะ บอกว่า อาคารหลังนี้เป็นของขวัญจากชาวญี่ปุ่น ในโตเกียว ซึ่งในขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจักรพรรดิญี่ปุ่น สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึง พิธีเสกสมรสของเจ้าชายฮิโรชิโตะ มกุฎราชกุมารในคศหนึ่งเก้าสองสี่ถึงหนึ่งเก้าแปดเก้า ซึ่งขึ้นขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิปี หนึ่งเก้าสองหก การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าสองเจ็ดค่ะ ค่ะ อาคารหลังนี้ก็ เป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมสไตล์จีนแท้ที่หาได้ยากในญี่ปุ่น และได้ รับ ยกย่องอย่างสูงในด้านสีสันและรูปทรงของหลังคา รูปแบบของหน้าต่าง การออกแบบภายใน และคุณ คุณลักษณะอื่นๆ สถาปัตยกรรมนี้เรียกว่า ปิ่นน้ำ ซึ่งมาจากมณฑล ฟูเจียนทางตอนใต้ของจีน และเป็นที่นิยมในไต้หวันตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ ก็ตั้งอยู่ข้าง หนองน้ำนะคะ เต็มไปด้วย ต้นไม้ที่ประดับนะคะ ต้นไม้นานาพันธุ์ค่ะทุกคน ก็ ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวสวน สาธารณะชินจูกุนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้าไปชมนะคะ มองลงไปนี่จะร่มรื่นมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ
เดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้ เดินมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ เขาจะทำแบบระเบียงรอบๆ น่ารัก ลวดลวดลายของไม้นะ เป็นสี่เหลี่ยม ทำลวดลายค่ะ ในน้ำก็จะมีปลาด้วยค่ะ แต่ไม่มีเป็ด เนี่ยด้านข้าง โอเค วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ต่อไปจุดจุดหมายปลายทางใหม่นะ ถ่ายจากศาลาก่อน ขอบคุณนะคะ ไปก่อน บ๊ายบาย ทุกคนคะ อันนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับ กับกระเบื้องนะ กระเบื้องที่ทำ ทำศาลาเนาะนะคะ อันนี้ทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แต่มีรายละเอียดบอกอยู่เนาะ ค่ะ เขาโชว์ไว้ให้ดูเนาะ number one number two number three นี้คือ information นะคะ แล้วก็อีก แล้วก็จะมีห้องโถงอีกห้องนึงด้านนู้นเนาะ โอเค Japanese อ่า building Japanese old building พอเดินมาด้านนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่ค่ะ ตรงศาลา ก็จะเป็น หลังคาเนาะ หลังคาก็ มันเป็นแบบวัฒนธรรมเก่าแก่เนาะ หลังคาประมาณนี้เนาะ เหมือนคน คน คนจีนเขาก็ทำประมาณนี้แหละ คนจีน คนไต้หวัน โคเรีย ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอลาไปก่อนนะทุกคนนะ บ๊ายบาย